เป็นไงบ้างคนต่อไป อย่าช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะหมด2 ทุ่มนะครับ เร็วๆ เอาไป เอารอไปหนึ่งรอนะครับ คนต่อไป เอาด้านหลังก่อน เล็กก่อนจะเร็วกว่านะ คนนี้ประจำเหรอ โอ้นี่ประจำนะ โอ้โห โอ้ยลืมจริงเหรอโอ้ย น้องมาลานุโอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้โห
ไม่โดดได้ไหม
คนต่อไป อะไรไปดิ เอา
อ๋อ
เอาไปก่อนแล้วไปก่อนเดี๋ยวเราไปหนึ่งรอไปหนึ่งสักครู่ ใครชี้เหรอ สัญญาณอะไร อ๋อ เอาไปก่อน เอาไปกระโดดเองไหม
เก่งกันมั้งสองรอบแล้ว
เอาคนนี้บ้างเอาเช็ค ผ้าโอ้โหแกพาขึ้นมาด้วยแล้วภาพ สไลด์ พามาเผื่อนะครับครั้งต่อไป <laughs> มาแล้วกัน นี่นะครับโอ้โห ตีลังกาด้วยนะครับใส่เกียร์ยับเลยโอ้โหตัวนี้เอาไงฮะ โอ้ โอเค